นักคริกเก็ตก็โดนหิ้วเลยงั้นเราวาดรูปใหม่วาดรูปใหม่อ้าวเออบักผีจีนมันมา โอ้ยกูก็มัวแต่วาดรูปอยู่กูก็ไม่ได้ดูเลยว่าบักผีจีนมันมาแอบแซบว่ะเออเออ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว skin จิตรกร นี่หล่อเท่ไม่เบาเลยนะ ในชื่อ skin ว่าเอโดงาวะรัมโป เป็น skin แจกฟรีนะจ๊ะทุกคนอย่าลืมไปรับในกล่องจดหมายกันนะ แล้วก็มาในโหมดแปดสองเช่นเคย มาดูกันสิว่าเราจะรอดจากฮันจอมโหดได้ไหม ส่วน skin นาอีฟและนักโทษรอดูในคลิปต่อไปนะจ๊ะ มาตีละสู เกิดตรงม้าหมุนหมุนได้ บอกเลยว่าไม่มีความปลอดภัยอะไรให้กูเลยขอหามุมแอบเซฟนั่งย่อก่อน เพราะหันมันจะอยู่ตรงเต็นท์ไม่ก็หน้าบ้านสองชั้นใกล้ๆกูเลยโอ้ยนั่นไงหัวใจเต้นแรงแล้ว อุ๊ยมันไล่เพื่อนอยู่ข้างหลังเราเลยอย่าเห็นกูนะหันเป็นตัวอะไรเนี่ยโอ้แมรี่ มันไล่น้ำหอมอยู่จุกมันให้ได้นะเพื่อนงั้นเรามาปั่นเครื่องนี้ก่อนละกัน ยังดีที่เพื่อนเป็นน้ำหอมยังพอจุกมันได้อยู่อ้าวคาวบอยโดนตี หันอีกตัวเหมือนจะเป็นบักผีจีนนะ จุกมันให้ได้เด้อดีแค่ไหนที่หันมันไม่เจอกูคนแรกเนี่ย เพราะเรายังเล่นจิตรกรไม่ค่อยเป็นเลย เฮ้ยหวัดดีเพื่อน skin เราสองคนก็หล่อเท่เหมือนกันเลยนะ เอ๋ แมรี่มันไล่เพื่อนอยู่ข้างหน้าเราเลย เพื่อนสิไหวบ่นอ อ้าวคาวบอยโดนตีสองครั้งแล้วแต่ก็ยังถือว่าดีอยู่หันมันแยกกันไล่อ้าวคาวบอยโดนตีล้มเลย น้ำหอมก็โดนตีสองครั้งอีกจะรอดกันไหมเนี่ย เครื่องเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วอ้าวน้ำหอมโดนตีล้มไปแล้วอ๋อเมื่อกี้น้ำหอมเข้าวาร์ปใหญ่น่าจะไปล้มแถวบ้านสองชั้นนะ แล้วแมรี่มันก็เทเลไปหาแล้ว เครื่องก็เพิ่งเสร็จไปเครื่องเดียวเอง อ่าแต่มีเพื่อนช่วยน้ำหอมได้โอเคเลยงั้นเราขอเปิดกล่องแป๊บเอานักบวชหญิงก็โดนตีไปอีก งั้นเราต้องรีบปั่นไฟสู้แล้วแหละ อ้าวน้ำหอมโดนตีล้มเลย คลาวบอยก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วแต่ฮันมันก็อยู่สองตัวอีกแล้วเอ้ามีคนช่วยน้ำหอมได้ว่ะ เพื่อนก็อยู่ฝั่งนู้นกันหลายคนน่าจะช่วยกันไหวอยู่นะงั้นเราขอปั่นไฟให้เสร็จก่อนละกัน ว้าวเครื่องเหลือสามเครื่องแล้ว เครื่องเร็วดีจังเลย อ้าวน้ำหอมโดนตีล้มไปอีกแล้ว กูดีใจไม่ถึงสองวิเลยเพื่อนล้มอีกแล้วเนี่ยรอบนี้โดนหิวเลย เครื่องเราอีกแป๊บก็ใกล้จะเสร็จแล้ว คลาวบอยล่ะอ้าวโดนตีล้มเหมือนกันอีก กูทักใครไม่ได้เลยมั้งเนี้ยทักปุ๊บล้มปั๊บ โอเคเครื่องเสร็จแล้ว เพื่อนก็นั่งอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลย งั้นเราซื้อของก่อนละกันเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนเอง เราสองคนก็อารมณ์ดีกันจังเลยนะเนี่ยกดอีโมเล่นกันตลอดเลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นฮันมันอยู่เก้าอี้คาวบอยสองตัวโอ้ยมันไปรุมอีกแล้วเหรอเนี่ย จุกมันให้ได้เด้อน้ำหอมมีคนเข้าไปช่วยแล้วงั้นเราไปช่วยเพื่อนฝั่งนี้ละกัน อ้าวคาวบอยโดนตีล้มอีกแล้ว โอ้ยแล้วกูก็วิ่งอ้อมไกลมากูจะไปยิงให้เพื่อนทันไหมเนี่ยเอากองหน้าเจ็บมามานี่เดี๋ยวเราหิวให้ก่อนมานี่ คาวบอยล้มรอบนี้เฟสไหนแล้วก็ไม่รู้นะลืมเลยเนี่ย เอ้าน้ำหอมก็โดนตีอีกคาวบอยก็โดนหิว จะได้นั่งตรงไหนเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเองอ๋อตรงนี้โอเค อ้าวบินไปซะแล้ว เออขอโทษนะแต่หัวใจเต้นแรงว่ะเอ้าแมรี่มันไล่เพื่อนมานี่ว่ะงั้นเดี๋ยวยิงให้เลยนี่เลย เต็มคาราเบลไหมล่ะ เพื่อนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราวิ่งบล็อกเองวาดรูปไปด้วยแล้วก็เปไม้ไปด้วยเลย เฮ้น้ำหอมก็มีคนช่วยได้แล้วโอเคเลย นี่รูปเราเสร็จแล้วเดี๋ยววางตรงนี้ละกันอ้าว แมรี่มันเดินออกมาก่อนว่ะงั้นเดี๋ยวมาวางมุมไม้ตรงนี้ละกันเพื่อนรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราวางรูปให้ นี่วางกลางไม้ตรงนี้เลยแล้วกูจะได้พับไม้แทกหน้าไปอีกดอกเอ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวางผิดด้านนี่ว่ะโอ๊ยพับไม้ไม่ได้อีก กูวางรูปอะไรของกูเนี้ยขอโทษทีเพื่อนเดี๋ยวเราขอแก้ตัวใหม่อ้าวน้ำหอมบินไปซะแล้ว นักคริกเก็ตก็โดนหิวเลยงั้นเราวาดรูปใหม่วาดรูปใหม่อ้าวเออบักผีจีนมันมา โอ้ยกูก็มัวแต่วาดรูปอยู่กูก็ไม่ได้ดูเลยว่าบักผีจีนมันมาแอบแซบว่ะเออเออ เหลือรูปแมรี่อีกใบงั้นขอวางไว้ก่อนละเกินเพราะกูไม่รอดแน่นอนมันเติมตัวกูมาแล้วโอ๊ย ไม่นะเออ โอ้ยแล้วกูก็ดันมาล้มใกล้เก้าอี้เพื่อนอีก มันก็คงเอากูนั่งเก้าอี้ใกล้ๆเกินแน่นอนนั่นไง ขอโทษทีเพื่อนนักคริกเก็ตก็หมดเวลาพอดีมันก็จะไปรุมตีรุมเฝ้า แล้วเพื่อนจะรอดได้ยังไงก่อนเครื่องก็ยังเหลือสองเครื่องเหมือนเดิม อ๋อมีนักบวชปั่นอยู่อ้าวนักคริกเก็ตโดนตีล้มไปอีกแล้ว มันรุมแบบจัดหนักจัดเต็มคงรอดยากแล้วแหละ โอ้แต่เห็นกองหน้าวิ่งช่วยสุดชีวิตเลยช่วยกันให้ได้เด้อช่วยได้แล้วอ้าวโดนตีล้มไปอีกอ้าวกองหน้าก็ล้มเหมือนกัน อะไรจะขนาดนั้นขยันรุมกันจริงๆนักคริกเก็ตก็บินไปแล้ว คนต่อไปคือกูนี่แหละพูดไม่ทันขาดคำมันมาเฝ้ากูแล้วเนี่ย เออเพื่อนระวังด้วยนะบักผีจีนเอากูสุดแน่นอนอุ๊ยโอ้ขอบคุณมากเพื่อนที่รับแทนเรา ดีนะเพื่อนมีน้ำหอมงั้นเราขอวิ่งจีกูนเอ้าแมรี่อยู่ตรงนี้เหรอเอ้ยมันดูภาพเราอะเฮ้ยแม่มดพับไม้แทกหน้ามันได้ด้วยเฮ้แต่กูจะไม่รอดตอนนี้เลยเออ เหือกสุดท้ายของกูเอือ หน้ากูกระแทกพื้นเลยและกูก็ได้นั่งรอบสองแล้วพวกมันก็มาเฝ้าสองตัวอีก เออไม่ต้องช่วยเราแล้วเพื่อนเอ้ยเออโอ้ยหนอ มึงก็ดูเอา กูยังไม่มีโอกาสได้ขยับตัวเลยกูก็ล้มอีกแล้ว ลาก่อนนะเพื่อน มันจัดให้กูเต็มคาราเบลจริงๆมาดูเพื่อนที่เหลืออยู่กันเออนักบวชปั่นไฟอยู่นาอีฟกำลังวิ่ง แม่มดก็กำลังจุกแมรี่กองหน้าก็โดนจับนั่งอีกแล้ว นาอีฟกำลังวิ่งไปช่วยกองหน้าน่าจะทันอยู่นะโอ้แต่บักผีจีนมันเฝ้าว่ะ นาอีฟสุดเทไม่รอช้าเข้าไปช่วยกองหน้าได้ทันเวลาพอดี และตู้ซื้อแฉลงก็อยู่ตรงนี้ดีเลยไปเปิดทางลับเลยเพื่อนอ้าวแม่มดโดนตีล้มไปแล้ว โอ้แล้วก็อยู่ฝั่งบ้านสองชั้นเลยไกลมากเอากองหน้าล่ะจะจุกมันได้หรือเปล่าบักผีจีนจี้ตูดมาแล้วเอาแมรี่ teleport มาอีกแหม พวกคันนี่มันเล่นเป็นจริงๆนะมันมาดักดูทางลับนี่วะเอานักบวชหญิงกำลังเปิดอยู่ นั่นไงแมรี่มันรู้แล้วทางลับอยู่ตรงม้าหมุนหมุนได้นี่เองนั่นมันเปิดกระจกจะไปตีนักบวชแล้ว นักบวชน่าจะเปิดทางลับทันอยู่นะอ้าวกองหน้าไม่รอด นาอีฟก็กำลังจะไปช่วยแม่มด ช่วยทันอยู่ช่วยทันอยู่แต่แม่มดจะวิ่งไปถึงทางลับหรือเปล่านี่ดีเอ้าบักผีจีนปลาล่มมาแล้ว โอ้ยรอดยากแล้วแบบนี้กลับมาเลยเพื่อนนาอีฟก็วิ่งบล็อกสุดชีวิตเลยโอ้จะรอดไหมเนี่ยอ้าวไม่รอดอ้าวแมรี่เปิดกระจกมาอีกมันมารุมแล้ว ช่วยยากแล้วทีนี้ไปออกทางลับเลยดีสุดโอ้แต่นักบวชออกได้แล้ว วิ่งเลยเพื่อนวิ่งทางลับอยู่ข้างหน้าแล้วดีนะยังมีน้ำหอมเอ้าโดนตีอีกแต่นาอีฟถึกทนอยู่ไม่เป็นไรทางลับอยู่ข้างหน้าแล้วไปลงเลยเพื่อน แม่มดก็กำลังจะบินรอดสองคนก็ยังดีวะเออกระโดดลงไปเลย